โอ้ย
ตำบลบวงและอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นทุกท่านนะครับ
พี่นนท์สวัสดีค่ะ คิมขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวนะ <laughs> คิมขอโทษคิมลืมเปิด Wi-Fi ในมือถือค่ะเรื่องของเรื่อง <laughs> คิมลืมเปิดมือคิมว่า คือว่าลืมเปิด Wi-Fi ในมือถือนะคะ <laughs> ไปแล้ว ทุกคนด้วยนะคะที่ตกเวทีอ่ะไม่ใช่อะไรนะคะไม่ใช่ทำผิดอะไรนะคือลืมเปิด Wi-Fi ในมือถือนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงเพิ่งนึกได้ว่าอ๋อเราใช้เราใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือเราไม่ได้ใช้ Wi-Fi นะคะมันก็ ตกเวทีอะค่ะทุกคน <laughs> ขา พี่จอนบอกขาที่ฟังงานเลย เออพี่จอนไปไม่เป็นเลยเนี่ยเต้นก็เต้นไม่ออกเลยค่ะ <laughs> พี่จอพี่พี่นนท์บอกออกมาข้างนอกจ้าสวัสดี เฮ้ย <laughs> ดีจ้าน้องคิมคนสวยยายพรสวัสดีค่ะเห็นไหมพอขึ้นทีที่สามก็มีคนใหม่เข้ามานะคะ ตกบ่อยจังพี่พี่ปุ๊กคิมไม่ได้เปิด Wi-Fi ในมือถือค่ะมันก็เลยตกนะคะคิมใช้คิมใช้อินเทอร์เน็ตปกตินะคะ ลืมค่ะพี่ฝนสวัสดีค่ะพี่ฝนยินดีต้อนรับนะคะพี่จอนบอกยินดีต้อนรับครั้งที่สาม <laughs> คิมพลาดเองคิมพลาดเองนะคะคิมไม่ได้เปิดเอ่อ Wi-Fi ในมือถือนะคะรอบนี้รับรองไม่ตกแน่นอนค่ะ <laughs> เอาไปต่อค่ะ
ขอบคุณครับซีต่อใจผู้ใดก็เอิญนั่งนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม อาจารย์คมสันด้วยนะครับมือ
ทำไมหมุนเนี่ยค่ะ